อืมกันแล้ว อืมโดนแล้วกุดตัวเป็นรูเลยไซรู อืมโดนแล้วกุดตัวเป็นรูเลยไซรู อืมกันแล้ว อืมโดนแล้วกุดตัวเป็นรูเลยไซรู อยู่ไหมครับ อยู่แล้วหลุดอะ อยู่ครับ อืมเสร็จแล้วเสร็จ เสร็จไข่โอ้ครับไซโลครับตัวนี้ ไซดัลโลมาแล้วนี่ครับ อือหืออืมเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด นี่ครับ ไซโลไซโลนี่ เดี๋ยวครับตัวนี้กัดไข่โอ๊กนะครับนี่ ไข่โอ๊กจากค่ายประเทศบัตเทอร์นะ ครับโอ้ยตัวอ้วนเลยตัวนี้สุดยอดครับ โอเคถ่ายรูปก่อน